อ่า เรามาดูทุเรียนคู่ นะครับ แท้ๆเลยนะ นี่นะ จะเห็นว่ามีสองยอดนะครับ เห็นไหม นี่ยอดหนึ่งยอดหนึ่งก็คือต้นหนึ่งแหละ นะ กระโดงหนึ่งอะนะ นะครับแล้วก็พัน พันเกลียวเลยนะ นะครับเห็นไหม พันเกลียวลงมาเลย อันนี้ใช้เสียบเห็นปะ จะเป็นสองต้นนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นเม็ดเนี่ยอันนี้เป็นเม็ดอันนี้ก็เม็ดหนึ่ง แล้วก็เสียบ เห็นไหม เสียบตรงไหนนี่ยังมีแผลอยู่ไหม นี่แผลสุดเลย เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ กรีดตรงนี้ กรีดตรงนี้ให้เป็นแผลนะครับแล้วพันด้วย พาราฟิลนะครับแล้วทิ้งมาเลย นะครับ นะครับ ถามมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าไม่รู้ผมทำให้มัน เพื่อความ เพื่อความอะไรอะ เพื่อทดลองทดสอบแล้วกันนะว่า มันจะโตได้ดีกว่าไหมพอปุ๊บเนื้อมันจะติดกันใช่ไหม แผลมันติดกันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นต้นเดียวกันนะครับจะมีลำต้นที่ใหญ่ขึ้น นะครับส่วนรากก็หากินไม่ สองต้นเนี่ยแล้วเป็นเม็ดด้วยมันหากินเก่งอยู่แล้วนะครับ เนาะ ผมจะทำเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมลงแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงอันนี้อยู่ในกระถางอยู่นะ นะครับอยู่ในกระถางอยู่ นะครับเดี๋ยวผมเอาไปลงที่สวนเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็มาคอยดูกันนะครับว่าการพัฒนาการเขาเป็นไงนะครับ ผมเชื่อยังไม่มีใครทำหรอก ถ้าเรื่องความบ้าเนี่ยยกให้ผมนะ <laughs> หรืออาจจะมีใครทำแล้วก็ได้แต่ผมยังไม่เห็นใน YouTube อะเอางี้นะครับ เนี่ยอันนี้คู่จริงนะครับ คู่จริงนะฮะ ไอ้ทุเรียนที่เขาปลูกเขาบอกทุเรียนคู่ทุเรียนเขาเรียกทุเรียนปลูกห่างฮะ นี่ทุเรียนคู่มันต้องแบบนี้อ่ะ อ่า นะครับ คู่กันไปเลยนะครับ รักกันเหลือเกินฮะกอดกันเป็นเกลียวเลย เขาบอกทุเรียนเนี่ยเวลาหันโดนพระอาทิตย์อะไรพวกนี้นะฮะไอ้หันถ้าไม่หันไปทางทิศตะวันออกใบเนี่ยไปรับแดดมันจะตาย นะครับบิดตัวไม่ได้บิดตัวตายนี่ผมไม่เห็นมันตายแล้วเนี่ย บิดเป็นเกลียวเลย ทฤษฎี ผม ผมไม่เชื่อนะผมเชื่อว่า ดินนะถ้ามันร่วนซุยนะ นะครับ รากเดินดีนะ ต่อให้มันหันไปทางไหนมันก็โตนะครับ นะถ้ามันไม่สมบูรณ์น่ะยังไงก็ตาย นะครับโอเคทุเรียนอาจจะไม่ทนแดดทนอะไรอันนี้จริงไม่เถียงนะครับ อาจต้องใหม่ๆอาจต้องมีสแลนสแลนปลูกให้เขา นะครับแต่ตอนนี้ผม ก็เอาไปอีกสัก พักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยเอาไปลงที่สวนนะ นะครับ ใครสนใจมาดูความแปลกอะไรเงี้ยนะฮะก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคแล้วมาตามดูกันว่า พัฒนาการมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอามีดอ่ะเดี๋ยวทวนหน่อยจะเอามีดกรีด ตามนี้นะครับตามนี้ให้สองทั้งสองต้นนะ แล้วติดกันแล้วผมจะใช้พาราฟิลตัวนี้นะครับพัน นะครับ ผมถือกล้องมือเดียวเลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เอาพูดง่ายว่ากรีดเสร็จแล้วผมพันแล้วกันมันมันเข้าใจง่ายอยู่แล้วครับ กรีดให้มันเป็นแผลอย่างต้นแล้วเอาแผลติดกันนะครับแล้วพันด้วยพาราฟิลพาราฟิลตัวนี้เป็นไงพาราฟิลมันจะเป็นลักษณะของ เราพันทิ้งได้เลยครับพอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเปื่อยย่อยสลายไปมันเองประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มันดีกว่าพันเชือกนะครับแล้วกันน้ำเข้าด้วยนะฮะ นะครับถ้าพันเชือกบางทีอ่ะมันเราลืมมาออกมันคอกิ่วเลยต้นขาดเลยนะครับต้นมันใหญ่ๆขึ้นแต่พาราฟิลไม่เป็นไรครับนะครับ นะมันเป็นธรรมชาติอ่ะมันย่อยสลายเองตามธรรมชาติได้นะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ หลังจากพันแล้วนะครับ กรีดแผลเสร็จแล้วพันพาราฟิลแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับผม นะฮะ เพื่อนใดสนใจจะดู การเปลี่ยนแปลงของมันนะฮะ ก็ กดที่ playlist ของผมนะครับคือผมช่องผมนำทำมั่ว ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยฮะ คือหลากหลายนะครับช่องผมแต่ว่าถ้าเข้าไปดูที่มันจะเป็นเกี่ยวกับเกษตรนะครับกด playlist เข้าไปนะฮะกด playlist แล้วเลือกเกษตรนะครับมันก็จะผมจะรวม เกี่ยวกับ พวกต้นไม้เอาไว้นะครับผม โอเคสวัสดีครับ